สวัสดีค่ะนี่ค่ะอยู่ช่องซีจูโนเนนะคะ ทุกคนวันนี้ค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็จะพาไป ไปไหนไปทำอะไร
เล่นน้ำฝน
เล่นน้ำฝนนะคะ นอกจากตอนนี้เป็นเวลาหกโมงสามหกนะคะ วันนี้น่าจะฝนตก เดี๋ยวเรารอฝนตกแล้วน่าจะมาถ่ายให้เพื่อนดูนะคะ เพราะว่าที่บ้านจูนเวลาฝนตกมันจะแบบว่า
พูดช้า
น้ำมันท่วมนะคะ ทุกคนแบบตอนที่บ้านจูนมันฝนตกมันจะแบบว่าท่วมมันจะสนุกมากคือแบบน้ำก็จะแบบว่าอยู่ประมาณแบบ คือแบบเข้าบ้านได้เลยนะ บางคนที่บ้านต่ำอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตอนฝนตกนะวันนี้น่าจะตกนะทุกคนหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ทุกคนก็คือแบบตอนนี้นะคะ คือแบบว่าฟ้าฝนก็คือยังไม่ตกเลยแต่คือแบบบรรยากาศมันเย็นมากนะคะ ทุกคน งั้นเดี๋ยวเราก็จะรอให้ฝนตกเราเราจะไปดูกันนะคะ ว่าตอนนี้จะทำอะไรนะคะ ตอนนี้ก็คือแบบว่า คนจะให้ดูบรรยากาศมันแบบว่ามันลมเย็นมากนะคะ ดูท้องฟ้ามันสวยมากดู มันสวยแบบ เนี่ยทุกคนมันสวยมาก เดี๋ยวใกล้ฝนจะตกแล้วเราจะมาเปิดกล้องกันอีกทีนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา
ๆแล้วถ้าฝนไม่ตกล่ะคะ
ถ้าฝนไม่ตกเราก็จะทำคลิปเป็น vlog เลยค่ะ vlog ตอนเย็นนะคะ ว่าเราทำอะไร เดี๋ยวเราไปรอติดตามกันเลยนะคะเดี๋ยวเราแบบว่าตอนเนี้ยคือตอนนี้เป็นเวลา
ทุกคนคือ
หนึ่งทุ่มสามสิบเอ็ดแล้วนะคะ คือแบบว่าฝนมันอะยังไม่ตกกับทุกคนก็คือแบบว่า ไม่รู้ว่ามันจะตกน่าจะดึกๆเลยนะคะทุกคน ไม่รู้ว่ามันจะตกประมาณแบบเที่ยงคืนตีหนึ่งหรือเปล่านะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวว่าแล้วพรุ่งนี้นะคะเราน่าจะมี แผนไป เดินเล่นที่ สวนหลวงรเก้านะคะ ทุกคนก็รอติดตามคลิปเลยนะคะ เราจะไม่เราจะให้ทุกคนนะคะ ได้ชมคลิปทุกวันอังคารนะคะ แต่
ไม่ใช่
วันอะไร
วันจันทร์กับวันศุกร์
เราจะให้ทุกคนนะคะ ได้ชมคลิปนะคะ ทุกวัน จันทร์กับวันศุกร์นะคะ
ถ้าวันไหนถ้าวันไหนว่างก็ลงก่อน
ถ้า ถ้าวันไหนว่างนะคะเราก็จะลงก่อนนะคะ แต่ว่าเดี๋ยว เราจะพยายามทำคลิปให้มากที่สุดนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมเข้ามาดูนะคะ ใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะคะ เพื่อรอการแจ้งเตือนนะคะ เวลาเราลงคลิปได้เลยนะคะ บ๊ายบาย